สบายดีทุกคน มาเจอกับซ่องสาวเหนือกินแซ่บอีกแล้วเด้อมื้อนี้มากินตำเด้อพี่น้องตำปลาหมึกกับกุ้งเด้อมามามากินนำกันผักกับข้างเคียงหน่อไม้พี่น้องเห็นบ่หน่อไม้นางดินเด้อพี่น้องหน่อไม้ขาวๆสดๆเลยนี่พี่น้อง มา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 กินนำกันมากินกันเบ้อสุขุสุคนเด้อมักกะเจี๊ยบแล้วก็ผักอีหยังบุแล้วก็ผักคะเด้อพี่น้อง แล้วผักกันจอง มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินนำกันเบ้อสุขุสุคนเด้อเอาลงมือได้ กินไปเลย สบายดีพี่น้องเธอทางนอก
พาไปกิน สบายดีบ่เห็น
เออ บ่เห็นก็สบายดีซื่อๆได้ยินแต่เสียงก็ซื่อน้องสาวสบายดีทุกคนเลยเด้อพี่น้อง มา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 กินนำกัน อืมอืมแซ่บสุดๆทุกคนเอ้ยใครเงินก็เจ้ากินเบิดละก็เจ้าเฮ็ดผัดกะเพรากินนึกคืออยากกินแนวเผ็ดๆนี่พี่น้องคุณแมวก็ห้องพ่อแมวใช่ไหมอืม
เขา
อืมอืมแซ่บเนาะอืมแซ่บบ่
แซ่บ
สีมือบ่มีตกอ่าข้าวปุ้นเด้อพี่น้องหน้านี่ก็มืดมือนะพี่น้องจะจืดจะเหลืองแล้วข้างหลังก็หกนี่เด้อพี่น้องพี่น้องเห็นตอนบ่หืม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 อืมมาน้อยกันเลยอืมแม่กินแม่มันเสือดอกเดี๋ยวกัดกันเสียดายพี่มักสตอนะพี่น้องมักสตอภาคใต้นะยากยาก
อยู่ลาวหายากเนาะ
หวานค่ะพี่น้อง
หากิน หากินยากอยู่ลาว
อืมอืมเป็นไงน้ำปัก
เหม็น
ผักคะมันก็เหม็นแล้วเนาะยามฝนยังกินไม่ได้เลยพี่น้องเหม็นเลื่อมเลยนะพี่น้องพนุษใช้ดอกไฟใต้ไฟโทรศัพท์ อืมแมวก็ห้องโละอยู่ แมวเฮาวะหรือแมวคนอื่นหมู่ ยามมันตัวแม่มาอื่นน่ะมัน ฮะ แมวเฮาแมวตัวผู้เด้อ
หวานเนาะ
อืมหวานหวานหน่อไม้ ไปตลาดก็เจ้าก็บ่อยากให้ไปขอแท้ขอว่า มาเด้อแม่หมอนเอื้อจุ้ย สาวคอน กับเอื้อยเฮาผู้หนึงที่น่าฮักน่าฮักเด้อบ่ขอเอ่ยชื่อเราเด้อแต่เป็นเราน่าฮัก เราผู้งามผู้งามพี่น้อง อายุเราห้าสิบปลายแล้วยังผู้งามสะอ่อนเรา มากินน้ำน้องเด้อเด้อ แซ่บอีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่เผ็ดหลายจังบ่เผ็ดเผ็ดหลาย
อ๋อแซ่บแล้วมันพอดีกิน
อืม อันนี้เผ็ดแล้วกินยาก พี่น้องหน่อไม้นี่นะหวานหวาน ไปถ่ายเพิ่นทิมโทรศัพท์เพิ่น
อือหือ
ทางอีแซ่บบ่
อืม หวาน
พ่อเน้นน้ำเย็นให้กินดู ให้พ่อใหญ่ น้ำเย็นว่ะ
ยังบ่ยังกินลงว่
ขอบใจเด้อมาให้ไผนี่
ให้เข้าเหรอ
โอ้บ่ได้บอกเอามาให้ขอบใจเด้อ เจ้ามีละติ
แล้ว แซ่บปานนั้นนอนก็ แกงคือแซ่บเนาะ โอ้เกลือ
ได้ผัวดีก็มีสีแก้ตัวเนาะพี่น้องเนาะ ยั่วใจ <laughs> ยั่วใจเขาใหญ่ ก็ดีแท้น่ะเนาะ แทบจะบ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่นเฮ็ดเบิดทุกอย่างพี่น้อง <laughs> เพิ่นแทบจะบ่ให้นุชเฮ็ดหยังเลย แล้วว่าทุกข์ก็ย่ามันแล้วว่านะอยู่สมทุกข์ <laughs> ก็คือสิบ่รวยแล้วแหละก็จะบ่ทุรนทุรายแล้วพี่น้องคันสิรวยมันรวยโดนแล้วเนาะ <laughs> ก็เลยบ่ได้คิดหยัง
อืม เลิกนะ นี่มันจะจะเมาบ่ถึงเมา
ใจ ไม่ได้กินข้าวเพิ่น <laughs> หมาน้อยพี่น้อง คุณ คุบหยังคุบเมาอ่ะ อืมหน่อไม้หวานครับ
เอาเรื่องก็ล่างให้เนี่ย
ผักคะกันเข้ากันค่ะเนาะ ตาม กินให้เบิดเด้อ เริ่มมาแล้วน้องๆ อืม เป็นมึกเป็นเป็นมึกเป็นกุ้งบ้านเฮาแพง ของนำเข้า บ้านเฮาบ่มีค่ะบ่มีเด้ เพิ่นต้องมาแต่ประเทศเพื่อนบ้านจะมีกิน ได้กินแต่มากสตอตายยากยาก เมื่อกี้เขายังขายทางออนไลน์เนาะ มันบ่มีเลย อืม มาไหมแซ่บแซ่บ อืมแซ่บอีหลีเด้ ไปทางงานไปทางแล้วไปแล้ว หน่อไม้หวานหวาน
อืม หวานให้หวานหวาน คือกับอันน้องฮะ
หวานหอมขึ้นน้ำผึ้งเนาะ
บอก คือกับอันน้องหกหวานในเฮาอ่ะ นี่คือมัน
แท้กินข้าวอิ่ม
หวานแบบ กินได้ว่ะ น้ำหนัก
อืม อืมครับ ให้เพลอยู่ข้างหลัง สำหรับคลิปนี้นุชลาพี่ลาน้องไปกันเด้อเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุชเด้อพี่น้องเด้อก็ขอเข้าใจหลายๆกับคนที่ให้กำลังใจนุชเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปบ๊ายบาย